สวัสดีทุกคนด้วยแล้วครับผมก็นี่เรามาดูนะพอดีผมจอนะจาก Lazada มานะครับยี่สิบเอ็ด นิ้วนะฮะมือสองนะฮะมือสองเราเปิดราคาก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บอกว่าร้านนี้ดี เลยซื้อตามเขานะฮะเดี๋ยวนะครับเปิดแล้วนะครับผมเปิดผิดฝั่งมาเนี่ยในกล่องนะก็จะมีครับมีอ่า วี เอ นะซึ่งผมไม่ได้ใช้แน่นอนนะ วี จี เอ ก็จะมีขาตั้งนะเดี๋ยวจะเป็นขาตั้งนะชุดขาตั้งแล้วก็มีสายนะ power นะสายหนึ่งผมการซีลก็มาตรฐานการซีล การแพ็คนะครับ เดี๋ยวมาดู ส่วนของจอนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จอใหญ่เลยเดียวฮะ โอ้โหนะครับโอ้โหใหญ่ฮะใหญ่ฮะยี่สิบเอ็ดนิ้ว สุดนะสุด ผมต้องการแค่ช่องเสียบ ดี วี ไอ นะ สาย วี จี เอ ไม่ต้อง มาแล้วผม ย่านนี้ย่าน